สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมสุพัฒน์กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมมีพระเครื่องและเครื่องรางของขลังต่างๆมาแนะนำเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ หลายๆท่านเมื่อเห็นภาพนี้นะน่าจะทราบแล้วนะครับ ว่าเป็นเหรียญ เหรียญเสือเพ่นครับ เหรียญเสือเพ่นของหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครครับ สวยงามมากนะครับ เป็นองค์ที่ผมเลี่ยมแล้วนะครับ เลี่ยมมาสวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม รายละเอียดของพระองค์นี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดสิรินทโลนะครับ หรือพระครูสมุทรธรรมสุนทร วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครครับ เหรียญรุ่นนี้เรียกว่า เหรียญเสือเพ่นสาม รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีชาตกาลนะครับ วาระการจัดสร้างนะครับ เพื่อฉลอง และเบิกเนตรหลวงพ่อสุดองค์ใหญ่นะครับ ตอนนี้ที่วัดจัดสร้างหลวงพ่อสุดองค์ใหญ่นะครับ สำเร็จเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ เหรียญรุ่นนี้สวยมากนะครับ เหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ ดูที่กล่องนะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับกล่องที่ให้ชมอยู่นี้เป็นเป็นกล่องขององค์ผิวรุ้งนะครับ ในพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ กำหนดการในพิธีนะครับ ช่วงเช้านะครับ มีพิธีเทวาภิเษกบวงสรวงนะครับ หลวงพ่อสุด และช่วงบ่ายนะครับ เริ่มเวลา สิบห้าจุดหนึ่งห้า นาทีนะครับ หรือบ่ายสามโมงสิบห้านาที เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับ ท่านเมตตาอธิษฐาน จิตปลุกเสกและจุดเทียนชัยนะครับ ร่วมกับเกจิในพิธีรวม หกสิบเก้า รูป หนึ่งในเกจิที่ขอเอ่ยถึงนะครับ ก็คือพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์นะครับ และสมเด็จ มหาวีระวงศ์วัดราชบพิตร สมเด็จมหาธีราจารย์ วัดเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ ยังมีเกจิอีกหลายองค์นะครับ ที่ร่วมปลุกเสกในวันนั้นนะครับ เหรียญเนื้อนวะองค์แรกจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆด้านหลังนะครับก็จะมีตาวัดนะครับชัดเจน ตาวัดกาหลงนะครับ พระที่ได้รับมาใหม่ๆจะมีซีลนะครับซีลใส่เอาไว้นะครับอันนี้ผมแกะแล้ว ด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ กำมะหยี่จะเป็นสีส้มครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินครับ จัดสร้างเพียง สามพัน องค์เท่านั้นนะครับ สำหรับเสือเพ่นสามของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับรุ่นนี้ สวยงามมากครับ ความกว้าง สองจุดห้า เซน ความสูง สี่ เซนติเมตรนะครับด้านหลังนะครับจะมีโค้ดและหมายเลขชัดเจนครับ สำหรับหมายเลขจะอยู่ทางด้านนี้ครับเนื้อนวะ และก็มีโค้ดตอกบริเวณนี้นะครับ จะมีโค้ดวัดตอกเอาไว้นะครับ เหรียญแกะบล็อกออกมาได้สวยงามมากครับ มีตำหนิชี้จุดหลายจุดนะครับ ผมคิดว่าทางวัดน่าจะตั้งใจนะครับแกะบล็อกออกมา ให้มีจุดตำหนิที่ชัดเจนนะครับขนาดเหรียญ สองจุดห้า คูณ สี่ เซนติเมตรนะครับสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะ หน้ากากเงินครับเดี๋ยวเรามาชมองค์ต่อมาครับ องค์ต่อมาก็คือเนื้อชนวนผิวรุ้งครับ เนื้อชนวนผิวรุ้งนี่สวยมากนะครับ ความพิเศษของเนื้อชนวนผิวรุ้งองค์นี้นะครับก็คือไม่มีในใบจองนะครับทางวัดนะครับจัดสร้างก่อนพิธีปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีความพิเศษก็คือว่าหลังพิธีปลุกเสกรับพระ เนื้อนี้ได้เลยนะครับเนื้อชนวนผิวรุ้ง ยันตะกร้อจะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นโค้ดตะกร้อนะครับอยู่ที่สังคติหลวงพ่อสุด เป็นเนื้อเดียวครับที่มียันตะกร้อที่สังคตินะครับ ด้านหลังนะครับจะมี โค้ดและหมายเลขนะครับ หมายเลขจะอยู่บริเวณนี้ครับเพื่อนๆ ขวามือด้านบนนะครับมีหมายเลขขององค์พระนะครับ แล้วก็จะมี อักขระนะครับ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะครับเพื่อนๆ ชัดเจนครับ ตัวกล่องเดิมๆนะครับของเนื้อชนวนผิวรุ้งจะเป็นสีฟ้าครับเพื่อนๆ เป็นสีฟ้า เป็นกำมะหยี่สีฟ้านะครับด้านหลังกล่องก็จะมีตาวัดชัดเจนครับ สำหรับเนื้อชนวนผิวรุ้งนะครับขนาด สองจุดห้า คูณ สี่ เซนติเมตรครับ ด้านหน้านะครับจุดสังเกตก็คือเป็นยันตะกร้อนะครับแล้วก็จะมีเสือด้านล่างนะครับหากเราลงกล้องนะครับจะมีจุดสังเกตหลายอย่างนะครับในบล็อก ในบล็อกของเสือเพ่นสามรุ่นนี้นะครับ นำมาแนะนำเพื่อนๆเป็นคลิปสั้นๆนะครับเหรียญเสือเพ่นสาม รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบปีชาตกาลวาระ ฉลองเบิกเนตรหลวงพ่อสุด องค์ใหญ่นะครับเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคม ที่ผ่านมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีพระมาแนะนำ เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ